วันนี้ ผู้ใหญ่ใจดีเขาก็หวังอย่างยิ่งนะว่าเลขจากสูตรคิดจากสูตรคำนวณของเขาเนี่ย จะเป็นเลขสร้างบุญจะนำพา ให้ทุกคนทุกท่านคว้าโชคคว้าชัยมีโชคมีลาภนะอ่ะวันนี้มาดูตัวเลข ผู้ใหญ่ใจดีอีกสักครั้ง
อือหือ
เนาะก็หวังจะอย่างยิ่งว่า เหล่าวิญญาณทิพย์เหล่านั้น ที่เราได้สงเคราะห์ ที่เราได้ช่วยเหลือเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโลงศพ ไม่ว่าจะเป็นซิปห่อศพไม่ว่าจะเป็นผ้าขาวห่อศพที่เราช่วยเหลือเกื้อกูล ในวาระสุดท้ายปลายที่มั่นแห่งชีวิตในยามที่สิ้นลมหายใจ เหล่าวิญญาณทิพย์ทุกรูปทุกดวงจิตทุกรูปทุกนาม จะมาอนุโมทนาสาธุให้เลขที่คุณเห็นเหล่านี้ กลายเป็นเลขสร้างบุญ นะสาธุครับ
ขอให้ได้ไปสร้างบุญต่อได้เลย
เนาะก็หวังอย่างยิ่งว่าตัวเลขจะได้นำพา วาสนาบารมีของแต่ละท่านแต่ละคนจะได้เสริมส่งเพราะเรา ทำบุญเราสร้างบุญบุญต่อบุญด้วยจิตอันบริสุทธิ์ นะมาดูครับห้า บอกว่าห้าอยู่บนมันจะจริงไหมนะเขาบอกว่าห้าห้าเลยนะ ห้าห้าเลยนะแล้วก็เนี่ยห้าสองห้าไปออก สัญจรที่เชียงใหม่อาจจะไม่ค่อยปกติเท่าไหร่อาจจะออก สองห้าห้าหรือห้าสองห้าหรือ มาสองห้าห้าสองเลขประจำเนี่ยของสมาคมอัสดินสมเด็จองค์ปฐมองค์ที่ห้าสิบสอง สองสิบห้า ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะออกอะไรนะฮะทั้งหมดทั้งมวลเอาแต่ว่าล่างเนี่ย เขาบอกว่ามีศูนย์ นะเน้นศูนย์หก รองศูนย์เก้า อย่าเชื่อแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะรอผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล วันที่หนึ่งธันวาคมนะชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับผิดถูกอย่าดราม่าอย่าด่าอย่าว่าการโปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมนะการลงทุนมีความเสี่ยงหยุดเสี่ยงได้เป็นดีครับ ที่ยากจนวันนี้เราบริจาคโลงศพ ทั้งหมดสิบแปดใบนะ บริจาค ซิปห่อศพเจ็ดสิบชิ้นนะแล้วก็ผ้าขาวห่อศพอีกเจ็ดสิบเจ็ดผืนนะเป็นบุญต่อบุญ
คือเวลา
ซิปนี่จำเป็นไหม
ครับถุงซิปเนี่ยมีความจำเป็นมากครับเพราะว่าถุงซิปมันเป็นผ้ายางเป็นผ้าใบซึ่ง สรรพคุณของเขาคือกันไม่ให้สารคัดหลั่งจากร่างกายที่ ไม่พึงประสงค์สมมติว่าผู้วายชนนี่เสียชีวิตมาแล้วหลายวันอย่างเงี้ยเพิ่งไปเจอเงี้ยมันจะมีสิ่งที่ไม่พึงประสงค์ไหลออกมาเราใช้ผ้าขาวห่อเราถุงซิปใส่แล้วก็ใส่ลงอีกทีหนึ่งเพื่อป้องกันไม่ให้
อืม
มันอุจจาตาครับแล้วก็เป็นการ รักษาสภาพของผู้วายชนให้เคลื่อนย้ายได้ง่ายสะดวกครับ
อืม แล้วเยอะไหมที่พี่โจพี่พี่โก้เจอ
ก็ปีหนึ่งปีหนึ่งก็เยอะครับแต่เอาแต่ละเดือนนี่ประมาณสองสามเคส ที่มีที่เจอนะครับ
อืมแล้วแล้ว
ไม่
ตอนนี้มีไหม
น่าจะมีแหละครับเรื่อยๆเพราะว่าอย่างอย่าง
ไม่ไม่หมายถึงว่าซิปอ่ะ
จุด อ๋อซิปเหลือของผมเหลือแค่สิบใบครับเพราะว่ากระจาย
เอาตั้งแต่บริจาคไปเหรอ
ใช่ครับเพราะว่ากระจายแบ่งให้จุดต่างอำเภอไปด้วยบางทีพี่สุชัยก็เอาไปใช้บ่อยฝั่งนั้นเจอเคส
อ๋อ น้ำ
หลายๆวันบ่อยครับเจอ
เคสลอยน้ำอะไรเงี้ย
เคสลอยน้ำบ่อยบางทีกราบเชิญเขาก็ขอมาทางสว่างขอมาเอาก็เอาไปช่วยเขาวิ่งไปช่วยเขา
อ๋อ
บางทีมีเคสปุ๊บก็เอามา ไม่ใช่ว่าเอาไปช่วยเขาแค่หนึ่งหนึ่งเคสแล้วก็ไปเผื่อเขาสี่ห้าอันเผื่อเขาใช้อีกครับเผื่อมีอีกเราจะต้อง
อืมเพราะว่ามันอยู่ไกลกันมาก
ใช่เราไม่ต้องวิ่งไปบ่อยๆเนี่ยก็ช่วยกัน
วันนี้มีบริจาคเจ็ดสิบ
โอ้ยสาธุครับสาธุครับ
เจ็ดสิบ สายบุญ SURINTV
ขอบพระคุณครับ <laughs> ขอบคุณมากครับ
บริจาคซิปห่อศพด้วยวันนี้ วันนี้บริจาคผ้าขาวห่อศพนะคะ แล้วก็ ซิปห่อศพจำนวนเจ็ดสิบผืนนะคะ ก็อนุโมทนาสาธุกับเจ้าภาพทุกๆท่านซิปห่อศพเจ็ดสิบผืนค่ะ
สรุป ยอด การ บริจาคโลงศพผ้าห่อศพแล้วก็ซิปห่อศพนะเริ่มเก็บยอดสะสมบุญจากสายบุญ SURINTV ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม หกเจ็ด ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาที จนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกาสี่สิบหกนาทีนะต้องอนุโมทนาสาธุให้กับคุณแม่คณิตน้อยดุรงพิสิทธิ์กุล บริจาคโลงศพหนึ่งใบอนุโมทนาสาธุให้กับคุณแม่คณิตน้อยดุรงพิสิทธิ์กุลนะบริจาคโลงศพหนึ่งใบคุณกาญจนาอิสรางกูลณอยุธยาโลงศพหนึ่งใบคุณศรีพันธ์พงกิตติล่าบริจาคโลงศพหนึ่งใบนะแล้วก็ซิปห่อศพสามชิ้น ผ้าขาวห่อศพสามผืนคุณถาวรคุณอุษาโควินทวีวัฒน์บริจาคโลงศพหนึ่งอ่าโลงศพสองใบนะผ้า ขาวห่อศพสิบผืนคณะสายบุญ SURINTV แล้วก็คุณวรวรรณฟูดิตเนี่ย รวมกันเป็นเจ้าภาพโลงศพหนึ่งใบนะคณะสายบุญ SURINTV ร่วมกันเป็นเจ้าภาพโลงศพอีกหนึ่งใบและคณะสายบุญ SURINTV ร่วมกันนะคนละเล็กคนละน้อยโลงศพอีกหนึ่งใบ นะ
สรุปรวมสายบุญสุรินทร์
สรุปรวมสายบุญ SURINTV ทั้งหมดสามใบนะคุณสม เมยกำเนิดคุณอิงออนยงดีบริจาคโลงศพ หนึ่งโลงนะแล้วก็ผ้าห้าผืนอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้สมาคมอัสดินห้าร้อยบาทนะครับคุณแม่พิมวราชาวธนาพัฒน์และกัลยาณมิตรบริจาคโลงศพสองใบผ้าขาว ห้าผืนนะแล้วก็ซิปห่อศพรวม ห้าพัน บาทนะครับแล้วก็อุปกรณ์ทางการแพทย์อีก ห้าพัน บาทคุณสมจิตลาภอนันต์โลงศพหนึ่งใบคุณสมศักดิ์ลีลาไพบูลย์สกุลโลงศพหนึ่งใบคนโชติศิริวัฒน์จำนง พักนะโอนเงินเข้าสมาคมอัสดินเพื่อบริจาคโลงศพหนึ่งใบคุณนิตยาจรัสสวภาคบริจาคโลงศพหนึ่งใบคุณสุภพงษ์ เรื่องลือเจริญกิจนะบริจาคโลงศพแล้วก็ซิปห่อศพนะรวมมูลค่า สี่พัน บาทล่าสุด นะคุณอาภานันท์ประภูศักดิ์โอนเงินเข้าสมาคมอัสดินเพื่อบริจาคโลงศพหนึ่งใบรวมทั้งหมดนะรอบนี้เราตัดยอดในส่วนของบุญต่างๆจากสายบุญ SURINTV ที่ติดตามผ่าน YouTube ก็ดีทั้งในและต่างประเทศแล้วก็ในกลุ่ม สายบุญกลุ่มต่างๆนะฮะสรุปรวมยอดทั้งหมด สิบแปด ใบ นะบริจาคโลงศพทั้งหมด สิบแปด ใบแล้วผ้าห่อศพทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด ผืน แล้วซิปห่อศพอีกทั้งหมด เจ็ดสิบ ชิ้นนะเป็นบุญต่อบุญเพื่อให้น้องๆแผนกบรรเทาสาธารณภัยสมาคมสุรินทร์นิวแผนกบรรเทาสาธารณภัยสมาคมอัสดินเอาไปสร้างบุญเอาไปช่วยเหลือเอาไปแบ่งปันเอาไปสงเคราะห์ศพยากไร้ยากจนต่อไปครับ
สา
จะเป็นการมอบ นะ
มันเดี๋ยวไม่เห็นไม่เห็น
ยอดเงินที่จะนำไปจัดซื้อ โลงศพนะจำนวนห้าใบ มูลค่าใบละ สองพัน เนี่ยเป็นเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะให้สมาคมอัสดินจุดอำเภอท่าตูมเอาไปบริหารจัดการเอาไปซื้อโลงศพเพื่อช่วยเหลือศพที่ลำบากศพที่ยากไร้ศพที่ยากจนสร้างบุญบุญต่อบุญอนุโมทนาสาธุครับแล้วก็มอบในส่วนของซิป ห่อศพนะที่มาจากสายบุญ SURINTV ซิปมีความจำเป็นมากๆนะสำหรับศพที่ติดเชื้อศพที่ประสบอุบัติเหตุต่างๆเนี่ย ในการส่งเคลื่อนย้ายศพไปในที่ต่างๆที่ใช้เวลาหลายวันซิปมีความจำเป็นมากๆก็อนุโมทนาสาธุให้กับสายบุญ SURINTV ทุกท่านทุกคนนะที่ร่วมอนุโมทนาสาธุร่วมกันส่งต่อเป็นสะพานบุญผ่าน SURINTV ครับอ่ะมีซิปห่อศพมีผ้าขาวห่อศพนะ ก็เอาไปใช้นะ ให้กับ
หกใบ
สลักใดนะสลักใด อ่ะสลักใด นะโลงศพให้นำไปบริหารจัดการนะโลงศพหกใบ นะแล้วก็น้ำมันรถด้วยนะรวมทั้งหมด หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก บาท นะพร้อมกับมอบซิปห่อศพพร้อมกับมอบผ้าขาวห่อศพ ให้ประจำรถนะเพราะว่าสลักใดเนี่ยมีรถ อยู่ประจำจุดเพราะเขตใหญ่จริงๆแล้วก็เป็น center หัวใจหลักของจังหวัดสุรินทร์คือประจำการอยู่หน้าห้างสรรพสินค้าโรบินสันสุรินทร์จอดไว้ทั้งหมดสามคัน ไว้เคลื่อนย้ายไว้ช่วยคนเจ็บคนป่วยแล้วก็สงเคราะห์ศพด้วยนะฮะ ครับใบเดียวนะวันนี้ได้ต่อบุญอีกสามใบเนาะก็มอบให้ใบเตยเอาไปจัดซื้อโลงศพไว้ช่วยเหลือศพที่ลำบากศพที่ยากไร้จริงๆกันต่อไปนะอ่ะทั้งหมดสามใบ หกพัน บาทนะแล้วก็มอบซิปห่อศพนะไว้สำหรับส่งศพนะบริหาร
จุดศรีนรงค์
นำไปจัดซื้อสี่ใบ
ได้แน่ๆ
นะ
สี่ใบนะคะ
มูลค่า เอาไปจัดซื้อเพื่อไปสงเคราะห์ศพที่ลำบากศพที่ยากจนในพื้นที่อำเภอศรีนรงค์แล้วก็พื้นที่จังหวัดใกล้เคียงอาจจะเลยไปถึงศรีสะกงศรีสะเกษเนี่ยได้รับการร้องขอก็เอาไปช่วยกันนะศพที่ลำบากศพที่ไร้ยากจนก็เป็นบุญต่อบุญเนาะอ่ะพร้อมกับมอบ ครั้งบางทีเนี่ย แม้แต่ผ้าผืนสุดท้ายยังไม่มีสตุ้งสตางค์ที่จะจัดบริหารให้กับตัวเองและครอบครัวเนาะวันนี้ก็ถือเป็นบุญอันยิ่งใหญ่ก็ถือว่าเป็นมหากุศลเนาะการให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนมีพลังมีพลานุภาพก็ขอให้ทุกคนทุกท่านที่มีโอกาสได้ร่วมบุญในการนี้และยังไม่มีโอกาสได้ร่วมบุญในการนี้ก็ขอให้พลิกจากร้ายกลายเป็นดีหากขอให้ทุกคนมีความสุขมีความเจริญมีอายุวรรณะสุขภละธนสารสมบัติอย่าจนอย่าเจ็บนะและที่สำคัญมีความสุขกายสุขใจก็โมทนาสาธุครับ
พอพอจะเอามาให้ปุ๊บแต่แต่ว่าไปต้องคุ้มครองอะไรอยู่ที่ท่านทางไหนก่อน ครับนะครับ รับ